เฉินเต๋อเฉินเต๋อเขาชื่อเฉินเต๋อเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่เจิด สวัสดีค่ะ อีกสามนาที อีกสามนาที ไม่ขอน้องเขาไปเลยได้ไหมหรือว่าให้น้องเขาขอมาไม่ขอไปก็ได้มั้ง
เฮ้ย เอากับหัว อืม
มี่อ๋อนี่ไงเขาชวนมาแล้ว
จ้า
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะ สวัสดียูทองน้องพลอยด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อืม
พี่เมย์หรือเปล่าคะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่เมย์แล้วก็
เออ
user ของนี้ด้วยนะคะ
เย่เย่
หนูคิดว่าหนูจะมา
อะไรนะ
หนูเพิ่ง เลยหนูคิดว่าหนูจะมา พี เค ไม่ทันซะแล้วขึ้นเมื่อกี้เลย
กดเข้ามาก็เห็นน้องพลอยไลฟ์อยู่ก็เลยเออเชิญเลยแล้วกัน
อย่างโลก กดเลยไหมกดเลยก็ได้นะพี่ มันมัน ก่อนเวลาแป๊บเดียว แต่ว่ายูทหนูยังไม่มีเลยยูทหนูยังไม่มีใครเลย
นะเดี๋ยว รอเรียกก่อนก็ได้รอเรียกยูทอยออกมาก่อนก็ได้รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยค่อยกด สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดียูทองน้องทอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือการ พี เค ครั้งที่สองของเมย์นะทุกคนนี่คือครั้งที่สอง แค่ครั้งที่สองเอง
ฆ่าได้มันก็ไม่ตาย กู
พี่เมย์เพิ่งมาไลฟ์เหรอคะ
ใช่
เหมือนหนูจะแบบ ไปในห้องพี่มีช่วงหนึ่งมั้งแบบอุ๊ยพี่น่ารัก
อืม
ดูอยู่หนึ่งคนใครไม่รู้
อะไรคือลาก่อนไม่มีไม่ได้นะทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะมอง
พี่เพิ่งมาไลฟ์ได้
เหมือนแบบ
ได้อาทิตย์เนี้ยได้เข้าอาทิตย์ที่สามแหละ
เอาละ
เพิ่งมาไลฟ์ ลูกค้าไม่ค่อยมีไงก็เลยเออ เป็นวีเจหาอาชีพเสริมไป
พี่เมย์ขายอะไรคะ
พี่เป็นช่างสักจ้ะ เป็นช่างสัก
อืมเห็นไหมหนู นะ หนูเคยเข้าไปแล้วหนูเคยไปแบบ ไปกราบสวัสดีสวัสดีด้วยเพราะแบบน่ารักเกิน
ใช่หรอพี่จำไม่ได้พี่ขอโทษคือแบบพี่อะเป็นอ่องอ่องจำอะไรไม่ค่อยจะได้หรอก
เป็นช่างสัก
เมื่อกี้คุยกับยูยังจำไม่ได้เลยว่าเออใคร
น่ารัก
พอแขนกับทอช่างสัก
พี่จำ ขอแขวน
ก็ เป็นอ่อง
จริงปะเนี่ย หู พี่เมย์ถ้าสมมติว่าหนูอยากสักเนี่ย ได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูอยากสักจริงๆนะ
ได้ได้มาสักได้เออน้องพลอยอยู่ที่ไหน
ไม่ได้เลยว่า ชื่อตัวเองแต่ว่าเป็นภาษาจีน
อืมได้
หลีอันหนิง ภาษาจีนขีดมันเยอะมากหนูกลัวเจ็บมันเจ็บมากไหมพี่ถ้าสมมติสัก
มัน มันก็เจ็บแบบทนได้นะมันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นอ่ะมันเจ็บแบบเราทนได้อ่ะโอเคพี่กดเริ่มแล้วเนอะ
โอเคค่ะกดเริ่มเลยก็ได้
ห้านาที
ต้องกดยอมรับ
ใช่
ยอมรับ
ใช่ โอเคเรียบร้อยมาคุยกันต่อ
โอเค
มันไม่เจ็บมากหรอกพลอยมันเจ็บแบบทนได้อะเจ็บแบบจี๊ดจี๊ด
ถ้าถ้าสมมุติว่าสักแล้วเนี่ยมันต้องดูแลยังไงไหมพี่หนูเห็นเขาหลายคนแบบ
วิธีดูแลก็คือ
เป็น
อย่างช่วงอาทิตย์แรกที่เราเพิ่งสักไปอ่ะโดนน้ำได้ปกติเลยแต่ก็อย่าเพิ่งโดนสบู่ ใช่อย่าอย่าเอาสบู่ไปถูมันอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะกระต่ายโง่ขอบคุณครับ ถ้าเอาสบู่ไปถูอะมันก็จะเหมือนแบบล้างล้างสีที่นั่นอยู่ออกอ่ะ เอา ก็คือ
หนูแบบมี
โดนน้ำได้แต่อย่าโดนสบู่แค่นั้นเองช่วงอาทิตย์แรก
อุ้ยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาสังกัดคิมมี่안녕하세요 สวัสดีเซล
ส่งเองอัดเองคือคือพี่หญิงอัดเองเหรออัดวิดีโอเองเหรอ หญิงขอบคุณครับ
พี่ที่ปรึกษาชื่ออะไรนะ นะ
น้องพลอยอยู่ที่ไหน
ของหนูคือแบบยอดผ่านก็พอแล้ว จะผ่านแล้วก็รู้แต่ว่าพีเคหนูครบแล้วก็ไม่เป็นไร
เนี่ยวันนี้พี่ก็เก็บยอด ครบแล้วหมดตัว
เดือนนี้พี่
วันนี้เอาเดือนนี้เอาแค่ห้าพันพอ คน
อุ้ยอย่างพี่หนูว่ามันน่าจะแค่ โอ้
ไมาคือพี่เพิ่งมาไลฟ์ก็แบบครึ่งเดือนแล้วอ่ะ
หนึ่งร้อยว่ะ
เข้ามาไลฟ์ก็แบบเกือบครึ่งเดือนแล้วอ่ะมันก็เลยแบบเออ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แค่นี้ก็ดีแล้ว
เมื่อเช้าหนูไปดูเฟชชี่วีเจคือแบบอืมพี่ลงกิจกรรมเยอะมากตั้งแต่หนูเป็นวีเจมาหนูไม่เคยลงกิจกรรมอะไรเลย
คือวันเนี้ยสามกิจกรรมอ่ะ
ขอบคุณ
วันนี้คือสามกิจกรรมเลยอ่ะตั้งแต่สี่โมงอ่ะ
คือแบบหนูหนูตั้งแต่เป็นมาหนูไม่กล้าลงกิจกรรมอะไรเลย
ใช่ต้องลองต้องลอง
ต้องลองลง
อันนี้คือพี่ที่สังกัดแล้วลงให้นะเขาเขาลงให้แต่ทาเลนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออก็ปรึกษาแล้วก็ ลงเอา
นะคะพี่ได้คืนปะเนี่ยพี่ที่ปรึกษา เอส ที อาร์ ได้คืนอยู่ได้คืนใช่ปะเมื่อกี้เห็นแบบ ได้เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดียูทั้งสองห้องเลย
บ้าง เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลองลงบ้าง
ใช่ลองลงลองลงดู
กิจกรรม จริงอ่ะจริงเหรอ
โอ้ย คุณพี่ที่ปรึกษาทำไมใจดีขนาดนี้
คือพี่เขาเข้ามาดูห้องห้องหนูครั้งสองครั้งหรือเปล่าครั้งสองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สองหรือเปล่าหรือว่าหนูจำไม่ได้นะ อืมขอบคุณค่ะ แต่แล้วหนูคิดว่าแบบหนูไม่ได้บอกใครไงเวลาหนู พี เค อ่ะหนูไม่ค่อยได้บอกใครเลย ให้เขาให้เขามาเจอสุ่มเอา
เราเจอเอาเองเราเจอแต่เอง
ครั้งที่แล้วก็บอกเวลา
อันนี้คือ
พี่ทอมมี่ขอบคุณค่ะ
ที่ต้องบอกเพราะไม่งั้นถ้าไม่บอกก็คือไม่มีใครมาดูเลยจริง
หนูหนูแบบหนูไม่รู้ว่าจะจะบอกยังไง ค่อนข้างที่จะเด๋ออยู่อะหนูอะ ครั้งที่แล้วก็เด๋อหนักหนักมาก
ๆทำไม
ขึ้นหนูขึ้นสองทุ่มคิดว่ามี พี เค สองทุ่ม จริงๆคือสามทุ่มแล้วแล้วอะ ก่อนที่เราจะ พี เค คือมันมันจะมีที่ตั้งแคปชั่นหรือเปล่าก่อนจะไลฟ์อะหนูตั้งไลฟ์หนูตั้งแคปชั่นคือมี
อืม
พี เค สองทุ่มมาตลอดเลยแต่หนู พี เค สามทุ่มครั้งที่แล้วอะ หนูเด๋อมากเลย
บางทีก็ลืมเปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอ พี่ก็เคยเปลี่ยนบางทีลืมเปลี่ยนอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะป้าชัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่บอกว่า พีเค
เข้ามาช่วยไหม
พี่ทอมมี่พี่ทอมมี่ลองโยนกัน ได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ที่ที่ปรึกษา เอส ที อาร์ ได้นะเมื่อกี้ แบบบิ๊กวินนะ หนูต้องแบบเชิญชวนแม่นุชมาเล่นห้องหนูละ ห้องหนูกระดิ่งแตกดีเนี่ย
เฮ้ยไอ้เกมทำไมเนี่ยจะลืมเข้าไปดู
ป่าชัยยังอยู่ไหม
ขอบคุณนะคะ
ป่าชัยยังอยู่ไหม
ไปพี่ทอมมี่สู้ๆอีกนิดเดียวจะผ่านยอดแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว นิดเดียวเลย ผ่านยอดห้าพันก็เป็นเพียงพอแล้วนางอยู่อีกห้อง พี เค ใช่ไหมวันนี้คือ พี เค เยอะมากหนูเห็น
เออวันนี้เห็นคน พี เค เยอะ
มันสิ้นเดือนสิ้นเดือนหรือเปล่าแบบ
ใช่มันวันสุดท้ายแล้วอ่ะมันวันสุดท้ายแล้วแล้วแบบทุกคนต้องแบบ
ตบ พีเคให้ครบ
ฉันต้องเก็บยอดฉันต้องเก็บยอด
เอ้า อะไรวะไม่กดติดตามเขาเหรอ
ฉันต้องกระตือรือร้นทำทุกสิ่งอย่าง
อ๋อเสียเวลา
โอ้ยทำไมพี่ที่ปรึกษาแบบ
เดือนหน้าหนูไม่รู้
เลิศ
เดอะแบก เดอะแบกมาก ห้องหนูไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย
เนี่ยห้องพี่ก็แค่นี้ค่ะแล้วก็หมดแล้วแล้วก็หมดแล้วทุกคนสู้เขาไหมทุกคน
มีเดอะแบกอยู่
อืม
สู้
ทุกคนสู้เขาไหมคะ
สู้สู้
เอาของมาทำไม
ย้ายได้เหรอ
ย้ายได้เหรอ
อ๋อ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผ่านห้าพันผ่านห้าพันก็พอแล้ว
อ๋อ ลงไปสิ
ยอดห้าหมื่นแล้วจะเอา คอยอุ้ยพี่ พี่ไม่อยากให้หนูแบบประสบความสำเร็จเยอะๆหรอแบบวูมหนึ่งแสนเงี้ยยอดหนึ่งแสน เดือนนี้คือฟุกมาก
ทุกคนเดือนนี้ไม่เอาแค่ห้าพันเองนะคะทุกคน
ด้วย
ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอ่ะ
มากหนูไม่เคย ตั้งเดือนสองเดือนที่แล้วเอ้ยเดือนที่แล้วกับเดือนนี้หนูสู้สุดใจมาก
แบบ
ปิดเทอมอ่ะหนูปกติหนูไม่
ตอนเราไลฟ์อะเราเราทำอะไรบ้าง
ไม่นี่ นะ
เข้าใจแล้วเวลาเราไลฟ์อะเราแบบเราทำอะไรบ้างแบบคุยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
เน้นย้ำมาตลอด
อุ้ย
ไปต่อแสงค่ะ
หลังๆหนูไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะหนูสายเซ็กซี่
อืม
พี่ต้องไม่เชื่อแน่เลย พี่ต้องไม่เชื่อแน่เลยหน้าหนูมันดูติ๋มติ๋ม
เคยเห็นเคยเข้ามาดูอยู่เคยเข้ามาดูอยู่เหมือนกัน
หรือเปล่า น้องทองสายบินครับ ใช่สายบินบิน บินกับแบรนด์เนี่ย ไม่หวั่นไม่ไหว ไม่เคยไม่พัก ขอบคุณค่ะพี่ที่ปรึกษาอุ้ยวันนี้มาแบกหนู
คนเดียวเลยคนเดียวเลยอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่ที่ปรึกษาย้ายห้องไหมคะ
น้องนี่ด้วย
ย้ายฝั่งไหมคะ ย้ายฝั่งมาช่วยหนูไหมคะ
อย่าเพิ่งนะคะพี่ เจ้าคือใคร พี่เบิร์ดหัวเราะอะไร โอ้ my god โอ้ ว้าว สวัสดี อันนี้ขอบคุณค่ะ thank you so much
สู้เขา ไหมทุก คนทุกคนสู้เขาไหมสู้หรือเปล่า
โจคู
มาเฉย
F nine M
มาเฉยพี่ที่ปรึกษาย้ายฝั่งมาอยู่กับเมย์ได้ค่ะ มาอยู่กับเมย์ได้
ใช่ไหมคุณโจคูเขาไม่ทิ้งหน นูอะ Oh my god thank you thank you so much หนูก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ หนูก็พูดได้แค่ thank you เนี่ยแหละ <laughs> หนูก็พูดได้แค่ thank you
ทุกคนค่ะสู้เขาไหม
โอ้
สู้เปล่าสู้หรือเปล่าสู้หรือเปล่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ที่ปรึกษาแบกทั้งคู่เลยค่ะวันเนี้ยแบกทั้งคู่เลยค่ะวันนี้
Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ว้าว อุ้ยทำไม่ได้ถ้าถ้าถ้าโจคุยมาเนี่ยคือแบบหนูไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
กดใหม่ตั้งค่าปิดอัตโนมัติโอ้ยที่เราที่กูสอนมันไม่เข้าปทุมเลยไงวะปทุมไว้ ไม่เข้า
Thank you baby Thank you darling
สู้หรือเปล่าสู้หรือเปล่าทุกคนสู้หรือเปล่า สู้เขาสิทุกคนอย่าไปยอมสู้เขาน้องหญิงขอบคุณครับน้องหญิง
ผู้หญิง for you
เอาสู้สู้จ้า
ไปเลย for
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอา
อีกห้านาที
เนี่ยเดอะแบกหนูของจริง So cute Thank you baby เขาไม่เคยทิ้งหนู คนนี้หนูซาบซึ้งมาก
รักจริง
ร้องไห้
รักจริงจ้า
เขาไม่ทิ้งหนูเลยอ่ะ ปกติคือสายเซ็กซี่คือแบบเขาจะมาโยนให้เฉยๆ ว้าว อืม I love this thank you so cute
รักทุกเปเลยนะ
ก็คือแบบหนูแบบสายเซ็กซี่อ่ะ คือหนูเล่ามุมหนูเนาะแบบว่ามันมันจะแบบเขาเข้ามาโยนให้แล้วเขาก็จะไม่มาอีกแล้วเนี่ยเขาก็จะมาโยนให้เป็นครั้งคราว
อืม
แบบคือแบบ
แต่คนนี้มาเรื่อย
thank you อยู่กับหนูตลอดเลยพีเคครั้งที่แล้วเขาก็มาแบก ส่วนมากต่างชาติเขาจะไม่อยู่กับเรานานอ่ะ
ๆอืม
หนูก็เลยแบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ที่ปรึกษาขอบคุณค่ะ
เออกูอุตส่าห์ไม่สอนแล้วบอกว่าสอนทำได้
ทุกคนสู้เขาสู้ไหมสู้น้องไหม ยูดยูดเมยูดที่น่ารักทุกคนค่ะสู้น้องไหม
ใช่ไหม For you แต่ไม่ใช่ not now too nice later แล้วมีเสียงตุ๊กแกด้วย Oh thank
เป๊กเก่ง
ว้าวหนู
เป๊กเก่งมากแม่
เดอะแบกหนู Do you know the bag? เจ้าครู do you know the bag?
Number one เลยจ้าโอเค number one
อืม
อย่า
สว่าง
อย่ายอม
ยอมใช่ไหมทุกคน ทุกคนอย่าไปยอมนะทุกคนอย่ายอมนะคะสู้ไหมสู้ไหมดูดูคะแนนอะ ดูแต้มสิ
Fighting
สู้ไหมต้องสู้นะคะ
everyone. Thank you so so cool. Thank you so much.
พี่อุ๋มอิ่มยอมแพ้แล้วใช่ไหม พี่อุ๋มอิ่มยอมแพ้แล้วใช่ไหม
So much.
แล้วที่หนูบอกอะจริงหรือเปล่าที่หนูบอกว่าหนูได้กลิ่นแห่งความพ่ายแพ้ของหนูวันนี้
ห้องพี่ เนี่ย มีอันติปะเนี่ยโอ้
ยอม
หนูกลัวแล้วนะหนูกลัว
ทำไมยอมง่ายจังเลย ทุกคนทำไมทุกคนยอมง่ายแบบนี้อะ
Thank you so much.
ลาก่อนไม่มีผู้ใจร้ายว่ะพี่หมี ก็ได้ก็ได้ยอมแพ้ก็ได้วันนี้ยอมแพ้ก็ได้
อุ้ยหนูหนูไม่คิดว่าวันนี้หนูจะมาเอาชนะเลยนะเนี่ยหนูคิดว่าแบบเอ้ยแค่ยอดผ่านก็พอแล้วอย่างเงี้ย
แบบ
พี่เต้สวัสดีค่ะ
แบบคนเปย์เราสุดจริงอะ
Thank you เดือนนี้เดือนนี้เขาแบกหนูมากเยอะมากจริงๆเจอครูแบบ อืม the best top one ห้องหนู <laughs> คือเขาเดือนนี้เขาให้หนูอุ้ยสองหมื่นแล้วมั้งสองหมื่นเพชรหรือเปล่าสองสามหมื่นเดือนนี้เขาให้เยอะมาก
ที่สุดโอเค number one ให้ไปเลยจ้าที่หนึ่งจ้า
ลุงแมวมาว้าบ่เนี่ย ลุงแมวไหนไหนพิมพ์สู้ๆสิ ลุงแมวพิมพ์สู้ๆนี้ไปหรือยังเนี่ย
ยังไม่ยอมนะจ๊ะ
ห้องหนูก็ดี
คุณพี่ที่ปรึกษายังไม่ยอมนะคะ
ห้องหนู
มาเรื่อยๆค่ะ
พี่ที่ปรึกษาโอ
ขอบคุณนะคะข้อบคุณค่ะ ไม่ยอมไม่ยอม
So cute.
ไม่ยอมยัง ไงไหวดูสิ
Thank you baby.
ยอมไหม ยอมไหม
โอ้โหไข่เสือ
Thank you.
สุดเท่
เห็นไหมหนูก็พูดได้แค่ thank you อะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
So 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 much.
ออกเลยยะ
พี่ฮอตอ๋อพี่ที่ปรึกษาคือชื่อพี่ฮอตเหรอ พี่ฮอตขอบคุณนะคะพี่ฮอตก็แบบ
พี่เขาก็ไม่
ไม่มีความ
ทั้งสองห้องเลย
ยอมนะคะ พี่เขาคือเปย์ทั้งคู่เลยนะคะ
ไม่มี
พี่ฮอตคือ อืม
เรียนเรื่องเยอะ
ขอบคุณพี่ฮอตด้วย คือยูท่องหัวไปไหนแล้วไม่รู้ คือตอนเย็นนะคุยกันร้อยดิบดีเลยนะว่าแบบ เออ สัญญากันแล้วว่าเดี๋ยวสามทุ่มมันจะมา คือตอนเนี้ยทุกคนหายหมดจ้ะไปไหนไม่รู้ ฟิ ล์ม
So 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 much.
ฟิล์มสู้เขาไหมฟิล์มจะหมดเวลาแล้วนะ ฟิล์มเพิ่งมาตอนเนี้ยทำไมฟิล์มเพิ่งมาตอนนี้อ่ะ หมดเวลาแล้วจ้า
Thank you. Oh my god.
อืม
Oh my god.
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลยทุกคนมาช้า
Oh my god. I